วันนี้จะมาถอดหัวฉีด ของ Mazda ตัวแรก 1.6 นี่หัวฉีดสีแดงข้างในนะครับ เราจะถอดไปเพื่อเอาไปเช็ค ล้างที่ร้านเขาทำนะครับ แต่พอดีว่าของผมไม่สะดวกขับรถไปก็ ถอดไป เช็คหัวฉีดเพื่อการฉีดน้ำมันที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้าหัวฉีดมันตันเนี่ย สมมุติว่าตันไปหัวหนึ่งอะตันแบบเหมือนกับฉีดได้ครึ่งหนึ่ง มันก็จะทำให้การจ่ายน้ำมันเนี่ย ไม่เหมาะมันบางอะครับ พอมันบางปุ๊บไอออกซิเจนเซนเซอร์ ที่อยู่ด้านหลังเครื่องที่ถ้อยเสียเนี่ย มันก็จะเร่งน้ำมัน เพราะว่าตอนนี้มันวัดและ AF บางก็จะเร่งการฉีดน้ำมันเข้าไปอีก ยิ่งฉีดน้อยเท่าไหร่ยิ่งเร่งมากเท่านั้นมันก็ พอถ้ายกหัวฉีดเยอะเนี่ย การที่หัวฉีดหัวอื่นๆ มันก็จะฉีดน้ำมันทิ้งโดยเปล่าประโยชน์นะครับ เดี๋ยวเราถอดหัวฉีดไปล้างให้ดูครับอันดับแรกนะครับ ถอดชุดกรองอากาศด้านบน จะมีน็อตนี่3 นี่นะครับ ถอดน็อต ถอดตัวล็อกสายแวคคัมออก ทีนี้มันจะขยับได้ละ ตัวหนึ่งนะครับก็คือท่ออากาศ ตรงก่อนเข้าลิ้นปี่ผีเสื้อ นี่มันจะเป็นแคมละเราก็คลายออกนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการปลดปลั๊ก อันนี้ปลั๊ก Air 4 อันนี้มันหักไปละ อันนี้ปลั๊ก ECU นะครับ กดลงมันจะเด้งสีขาวนี่ออก แล้วก็เราก็ดึงออกอย่างนี้นะครับ มันเป็นล็อก2ชั้น ปึ๊บ เนี่ยแล้วก็ดึงออก นี่นะครับ ไขพุกพลาสติกออก มันจะ ต้องใช้วิธีนิดนึงคือเอานิ้วดันด้านล่าง ให้มัน ไขขึ้นนะครับ เนี่ยมันจะไขขึ้นมานิดนึง แต่อย่างอันนี้มันถอดหลายทีละ นี่นะมันเป็นเกลียวแล้วก็งัดขึ้นมา ทั้ง3ตัวนะครับ นี่นะครับ มีท่อน้ำมัน ด้านหลังนะครับปึ๊บ นี่นะครับ ยกออกมาแล้ว อันนี้คือชุดหัวฉีดที่วันนี้เราจะถอดไปนะครับ เป็น น็อต เบอร์ 12 ที่รางหัวฉีด อันดับแรกนะครับ ดึงปลั๊กขึ้น เสร็จปุ๊บนี่นะครับตัว T12 โอ้ยนี่ อันนี้ไม่เคยถอดเลยครับแสนกิโลครับอย่างเดียว นี่นะครับระวังน็อตหายนะครับน็อตมาสด้ามันไม่เหมือนชาวบ้านเขา พอถอดมาเสร็จปุ๊บ เราก็ยกหัวฉีดขึ้นมาตรงๆอย่างนี้ นี่คือหัวฉีดติดรถ เนี่ยมีคราบ เขม่าเกาะ ทำไมต้องเอาไปล้างก็ถ้าอันนี้มันสมมติว่ามันตันอันนี้ฉีด3หัวนี่ฉีดปกติ ก็เขาเรียกว่าอะไรนะน้ำมันมันก็จะต้องเร่งเพื่อให้อันเนี้ยมันฉีดเท่ากับหัวปกติ ทำให้มันจ่ายน้ำมันโดยเปล่าประโยชน์ อันนี้ก็เป็นกิ๊บนะครับนี่งัดออกมาเป็นอย่างนี้ งัดออกมาปุ๊บก็ระวังน้ำมันเบนซินนิดนึงนี่มันจะพุ่งแบบนี้ นะครับ ทำทั้ง4หัวเหมือนกันนะครับ รถหลายๆรุ่นส่วนใหญ่หัวฉีดถอดประมาณนี้ครับถ้าเป็นหัวฉีดแบบธรรมดาที่ไม่ใช่พวก GDI หัวฉีดตรง ปึ๊บนี่ถอดกิ๊บ ถอดออกทั้ง4หัวนะครับ ระวังน้ำมันเบนซินพุ่งเข้าหน้านะ เนี่ยมันจะพ่นอย่างเงี้ยเพราะว่าในระบบมันมีแรงดันอยู่ เรียบร้อยครับแล้วเดี๋ยวพาไปร้านเทสหัวฉีดแล้วเดี๋ยว ถ่ายให้ดูอีกทีนึงว่าการฉีดของ4หัวนี่มันเป็นยังไงบ้างนะครับ ที่ร้านหัวฉีดร้านกิจไดโน่345นะครับรถสวยๆเพียบ
รั่วพี่
ตอนนี้รถมันกินน้ำมันอยู่5กิโลลิตร
นี่แหละพี่สาเหตุที่มันกินน้ำมันใช่
มันกินเนี่ย มันฉีดทิ้ง รั่วแล้วพวกนี้ล้างได้อยู่มั้ย
ล้างได้ล้างได้พี่ หายนะผมแจ้ง ว่าส่วนมากก็หายแหละไม่ได้เป็นอะไรเยอะรั่ว
ครับ
ที่มันกินน้ำมันจัดๆเลยคือหนึ่งเลยเป็นรั่วแล้วก็ฉีดไม่เท่ากัน
ครับ
เนี่ย
รั่วนะแต่ฉีดน้อย <laughs>
ปกติรั่วต้องฉีดเยอะใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ตันด้วย
แล้วปลาใหญ่
มันก็จะเป็นหายหายไงนะเดี๋ยวก็เป็นสองก็เป็นสามไปเลย
ครับ นี่นะครับ test กำลัง test อยู่ครับ เสมอกันหมดแล้วไม่รั่วไม่ซึม น่าจะจบครับนะครับล้างแล้วเปลี่ยนอะไหล่ครบถ้วน ร้านนี้เลยครับ ล้างดีไม่มีปัญหาผมล้างมาหลายเจ้ามากๆแล้ว ไม่ค่อยจบ ล้างหัวมั่งฉีดไม่เสมอมั่งร้านนี้ฉีดเสมอกันเป๊ะทุกหัว ไม่จบไม่ส่งงานครับขอบคุณครับ หัวฉีดที่ไปล้างมานะครับนี่ใส่เข้าไป ใส่เสร็จปุ๊บคลิปล็อกมันจะล็อกคอหัวฉีดอยู่แบบนี้ นี่นะครับมันล็อกสองข้างปุ๊บ หัวฉีดมันจะล็อกอยู่อย่างนี้เลย ก็ทำเหมือนกัน4หัวนะครับ พอใส่กิ๊บล็อกเสร็จปุ๊บเอาหัวฉีดเสียบเข้าไป ในรูคอ ID นะครับ ดูให้ดีนะครับถ้ามันมีรอยรั่วลมรั่วนี่รอบสวิงต้องรื้อใหม่เลยนะครับ หรือไม่ถ้าแย่ๆหน่อยก็ โอลิงเสีย พอเข้าไปที่ไปปุ๊บไขน็อต2ตัวน็อตล็อกรางหัวฉีด ขันให้แน่นนะครับถ้ามันหลุดนี่น้ำมันรั่วได้ แล้วก็ดูตามโอลิงตามซีล พอชัวร์ปุ๊บใส่ปลั๊กหัวฉีดกลับเข้าไป4หัวเลยนะครับ เนี่ยก็เช็คความเรียบร้อย หลังจากนั้นก็ใส่ชุดหม้อกรองอากาศกล่อง ECU กลับเข้าที่เดิม นี่นะครับมีน็อต3ตัว สีดำ ไขให้ตึงมือนะครับ เดี๋ยวมันจะขาด ใส่กล่อง ECU เข้าไป นี่นะครับ ท่อตรงนี้ต้องใส่ให้พอดีล็อก พอดีล็อกฝามันห้องคออากาศมันจะเข้าพอดีนะครับ ล็อก นี่นะครับ มี แคมที่รัดท่อหลัง Air 4 อยู่ ไขแน่นนะครับ อันนี้ปะหัว ชุด ECU ดันเข้าไป ล็อกเดียวจบ ประกอบท่ออากาศนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ หลังจากนั้นก็สตาร์ทเครื่อง เช็คให้ความเรียบร้อยอีกทีนึง นี่นะครับ เครื่องเดินเรียบ เรียบกว่าเดิมเยอะ แล้วก็ติดเครื่องดูสัก 5-10 นาทีนะครับ ว่ามีน้ำมันรั่วมีกลิ่นเบนซินขึ้นตามแถวๆนี้ไหม เพราะเนี่ยมันจะมองลงไปเห็นหัวฉีดเนี่ย ไม่รั่วไม่ซึม เนี่ยไม่มีรั่วก็ใช้ได้ครับ หลังจากล้างมาแล้วเนี่ย เครื่องยนต์เดินเรียบ แล้วก็หลังจากนี้ก็ไปวัดว่ากลับมากินน้ำมันอยู่ อัตราการกินน้ำมันอยู่ประมาณเท่าไหร่ ถ้าขึ้นมาสัก รุ่นนี้ขับอย่างเก่งเลย 7-8 โลลิตรก็สุดแล้วครับ ทางไกลเคยเอาไปวิ่งไป ปราณบุรีวิ่งได้แค่แบบ 10 กิโลลิตร รุ่นนี้กินน้ำมันนะครับ สนุกครับ เพราะว่ารอบเกียร์มันสูง ขอบคุณครับ